สวัสดี สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมพามาชมนะครับแบบ รีวิวรถขุดนะครับ Hitachi แซด เอ็กซ์ สามสิบห้า ยู สาม นั่นเองนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ดีไซน์ทรงกลมมนก็เป็นดีไซน์ทันสมัยนะครับ ใช้งานง่าย ใช้งานคล่องตัว ใช้งานในที่แคบได้นะครับ แล้วก็ขนย้ายง่ายนะครับ สะดวกคล่องตัวเลยทีเดียวสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถขุดไซส์ขนาด สามจุดห้า ตันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในสวนในไร่ หรือจะเป็นงานใช้งานก่อสร้างนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับรถขุดไซส์ขนาดนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็คันนี้ออปชั่นมาครบเลยนะครับสำหรับ คันนี้มีลาย piping สามารถต่อหัวกระแทกปูน หัวสว่านเจาะหลุมเจาะดินได้เลยทีเดียวนั่นเองนะครับผม สีสันสวยเด่นนะครับ สีส้มนะครับ ก็เป็นสีประจำของฮิทาชินะครับ ซึ่งลูกค้า ก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับสำหรับยี่ห้อฮิทาชินั่นเองนะครับ ตัวนี้มาในรูปแบบหลังคานะครับผมตัวนี้ boom arm ของเขาจะมีความแข็งแรงทนทานมากนะครับ จะสังเกตได้เลยว่า boom arm ของเขาจะใหญ่เลยทีเดียว ต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับ ผมสำหรับฮิทาชินั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับ จุดเด่นของรถขุดคันนี้เลยนะครับฮิทาชิ มีลาย piping นะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือลาย piping นั่นเองนะครับผม บุงกีมีความกว้างมากเลยทีเดียวนะครับ มีความกว้างประมาณ ห้าสิบห้า เซนได้นะครับ ฟันอยู่ครบหมดนะครับ ฟันห้าซีกนะครับผม ลูกค้าได้บุงกีใหญ่ที่สามารถขุดดินได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ สภาพบุงกียังสวยอยู่นะครับ บุงกีสวยๆเลยทีเดียว boom arm สวยเดิมนะครับ boom arm สวยเดิมนะครับสำหรับรถขุดฮิทาชิ boom arm ใหญ่นะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ แข็งแรงทนทานเลยทีเดียวนะครับผม ก็กระบอกเป็นสีดำนะครับผม ระบบคันนี้ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับผมใบมีดด้านหน้าสภาพแบบกิ๊บๆเลยนะผมก็ ไม่มีการฉีกขาดใดๆนะครับ ก็ใช้งานค่อน ค่อนข้างน้อยเลยครับ ใช้งานน้อยนะครับรถขุดคันนี้ อันนี้สภาพเอวช่วงล่างแน่นเปี้ยนะครับผม สำหรับแท็กก็เป็นช่วงล่างแท็กเหล็กนะครับผมแท็กเหล็ก ก็สภาพโอเคอยู่นะครับผมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้เลย อันนี้เป็นช่วงตัวรถนะครับ ตัวรถก็ข้างบนจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัดสีส้มทางด้านล่างนั่นเองนะครับ แซด เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับผมมีคำว่า แซด เอ็กซ์ สามสิบห้า นั่นเอง control นะครับ control ซ้ายขวานะครับ เบาะนั่งคนขับก็มีพนักพิงให้ลูกค้าด้วยนั่นเองนะครับ ตัวเดินซ้ายขวาสองข้างนะครับผมแล้วก็ ตัวพับคอก็จะอยู่ทางด้านนู้นนะครับผม อันนี้มีเท้าเหยียบให้ลูกค้าด้วยนะครับผมก็ ถือว่าเป็นการใช้งานที่ง่ายนะครับเราสามารถใช้ใช้เท้านะครับเหยียบให้เดินได้นะครับผมตอนนี้ก็เป็นปกติรุ่นอื่นๆก็จะไม่มีนะครับรุ่นอื่นจะไม่มีนะครับแต่ Hitachi เขาใส่ใจรายละเอียดก็มีมาให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของนะครับสามารถเปิดได้ เปิดได้นะครับตัวนี้สามารถเปิดได้ลูกค้าสามารถเปิดแล้วก็สามารถเก็บของได้นะครับ คันนี้ control สั้นนะครับผมลองขับดูแล้วนะครับขับง่ายนะครับผมไม่ยุ่งยากนะครับแล้วก็ control ขับนิ่มมาก กุญแจนะครับอันนี้ให้เดี๋ยวให้ดูกุญแจนะครับ กุญแจนะครับอันนี้เป็นกุญแจเดิมๆของเขาเลยนะครับก็มีคำว่า Hitachi เลยนะครับ กุญแจเดิมๆนะครับ คันเร่งนะครับคันนี้เป็นคันเร่งแบบแบบไฟฟ้านะครับก็นี่นะครับเหมือนแบบพวก คูโบต้านั่นเองนะครับผมที่เป็นคันเร่งแบบไฟฟ้า คันเร่งแบบนี้ดีไหมก็ดีนะครับใช้งานง่ายเราไม่ต้องแบบว่าออกแรงนะครับแล้วก็จะ เวลาเราเบาเครื่อง เครื่องก็ เวลาเราไม่ทำงานนะครับเครื่องก็จะ warm ให้อัตโนมัติเลยนะครับผมซึ่ง ก็เป็นข้อดีที่รถรุ่นใหม่ๆนะครับของ Hitachi นะครับทำให้ประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับผมรอบจะจะไม่จัดนั่นเองนะครับเวลาเรา เราเบาเครื่องแล้วเราไม่ทำงานแต่ถ้าเวลาเราทำงานรอบจะขึ้นเลยนั่นเองนะครับผม ก็เป็นจุดจุดข้อดีของเขานั่นเองนะครับผมสำหรับด้านหลัง ด้านหลังก็ สวยเดิมนะครับคาดด้วยสีส้มนะครับสีดำทางด้านบนนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีคำว่า Hitachi นะครับ ตัวหนังสือเด่นๆกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีเวทหลังนะครับเวทหลังซึ่งเวทหลังตัวนี้ จะทำการถ่วงรถนะครับให้ให้ body เวลาเราขุดให้มัน balance นะครับเพื่อ รถขุดจะไม่กระโดกกระเดกนั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นเปิดเปิดเปิดห้องดูห้องเครื่องยนต์เราก็เปิดตรงนี้ได้เลย ก็เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมๆของเขานะครับสามสูบนะครับผม ก็สภาพสวยเลยนะครับเครื่องยนต์ ปั๊มนิ้วนะครับผมปั๊มนิ้วนะครับผม ก็อันนี้เป็นสภาพเครื่องยนต์นะครับ ส่วน body ทางด้านขวาก็คาดสีส้มยาวมาจนถึงด้านขวานะครับ แล้วก็สามารถเปิดตรงนี้ได้นะครับด้านบน ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บแบตเตอรี่ช่องน้ำมันนะครับแล้วก็ ช่องถังไฮดรอลิกนั่นเองนะครับผม ก็อันนี้เป็นสภาพโดยรวมทางด้านข้างนะครับมีคำว่า แซด เอ็กซ์ สามสิบห้า นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็น template นะครับใส่ แซด เอ็กซ์ สามสิบห้า ยู สาม นะครับผมรุ่นนี้นะครับระบบไวเร็วแรงใช้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ลูกค้าทุกท่านได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับว่าคันนี้เสียงเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับผม เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ติดง่ายครับ นิ่มเลยครับ อันนี้เสียงเครื่องรอบเดินเบานะครับ ก็ดับเครื่องก็ปิดกุญแจดับได้เลยนะครับผม อันนี้ก็พาชมแบบ คร่าวๆนะครับสำหรับรถขุด Hitachi แซด เอ็กซ์ สามห้า ยู สาม นะครับ รุ่นนี้บอกได้เลยว่าสเปคเป็นรุ่นใหม่นะครับ เมื่อเทียบกับแบรนด์โคมัสุบอกได้เลยว่าคันนี้ราคาแบบว่าไม่แพงเลยนะครับผม เมื่อเทียบกับโคมัสุถ้าเป็นรุ่นแบบนี้อย่างน้อยต้องมีเอ่อ สี่แสนห้าแสนนะครับผมแต่คันนี้นะครับ Hitachi แซด เอ็กซ์ สามสิบห้า ยู สาม นะครับ คันนี้เราเสนอขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเซลล์ฝ่ายขายเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวติดต่อเข้ามาถ้าจะซื้อเรามีเดี๋ยวมีส่วนลดให้ลูกค้าเพิ่มเติมให้ได้นะครับผมแล้วก็ สำหรับสินค้ารายการนี้นะครับ เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับ ลูกลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่และไม่อยากพลาดก็สามารถจับจองเข้ามาที่เซลล์ฝ่ายขายด่วนได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับผมแล้วก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ สวัสดีครับ